ถ้าคนชั้นกลางร่ำสุราแล้วบอกว่ามีความสุขในการสังสรรค์ดื่มไวน์แพงๆแล้วมีความสุขกันเนี่ยคนจนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ว่าเขาดื่มเพราะมีความสุขเหมือนกัน ถ้าชนชั้นกลางบอกว่าดื่มเพื่อสร้าง network คุณจะไปต้องไปดูรับรองลูกค้า คุณจะต้องไปรู้จักใคร คุณก็ก็ทำนองเดียวกันใช่ไหมเหตุผลในการดื่มคือเหตุผลเดียวกันคือการดื่มเพื่อสร้างเครือข่าย เหตุผลเดียวกันเมื่อคนชั้นกลางใช้จึงยอมรับได้ หรือเหตุผลเดียวกันถ้าเป็นชนจนหน่อยใช้ก็บอกว่าคุณไม่ควรอ่ะคุณจนคุณไม่ควรจะให้เหตุผลว่าการดื่มของคน เพราะความสุขคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขจากการดื่ม ผมเป็นคนที่ศึกษาเรื่องศึกษาเรื่องคนจนมาหลายมิติ ก็อคติทางชนชั้นก็มีผลที่เวลาเราพูดถึงอะไรแล้วพอคนจนทำเนี่ยมันจะถูกขยายผล ยกตัวอย่างนะเวลาคนคนชั้นกลางทำอะไร ก็จะถูกแยกแยะว่าถ้าคนชั้นกลางคนนั้นทำอะไรผิด เราจะบอกว่าไอ้เจ้าคนนั้นทำผิด แต่ถ้าเป็นคนจนคนหนึ่งทำผิด มันจะบอกไอ้พวกคนจนชอบทำแบบนี้เหมือนกันหมด
จน เครียด กินเหล้า จน เครียด กินเหล้า
ผมไม่อยากโทษโฆษณาชิ้นเดียวว่าโฆษณาชิ้นเดียวจะมีผลต่อความเข้าใจ แต่ก็ ก็พอจะมีผลว่าโฆษณาที่ทำให้คนรู้สึกว่าคนจนดื่มแล้วจะมีปัญหาคนจนดื่มแล้วดื่มแล้วเมาหนัก นี้เมื่อเขารับรู้ข้อมูลข่าวสาร แต่ว่าเขายังดื่มอยู่ แปลว่าเขามีการชั่งน้ำหนัก และเขาให้เหตุผลว่าไอ้ที่โฆษณามากับสิ่งที่เขาให้เหตุผลกับตัวเองอันไหนมันมีน้ำหนักมากกว่ากันนะผมไม่อยากใช้คำว่าแรงจูงใจของการดื่มไอ้คำว่าแรงจูงใจของการดื่มนั้นเป็นศัพท์ มันเป็นคำถามของกลุ่มงานวิจัยประเภทหนึ่งที่ตั้งคำถามแบบแรงจูงใจของการดื่ม แต่ผมตั้งคำถามใหม่ว่าพวกเขาให้ความหมายต่อการดื่มของเขาอย่างไรทำไมเขาถึงดื่ม ที่ไปสัมภาษณ์คนดื่มจำนวนมาก เขาก็ไม่ได้ดื่มเพราะความเครียด แต่เขาดื่มเพราะมีความสุข การดื่มเพราะมีความสุขเนี่ยความจริงในงานวิชาการต่างประเทศเนี่ยก็จะพูดกันมากนะพูดกันพูดกันมากอยู่แล้วว่าคนดื่มเขาไม่ได้ดื่มเพราะความทุกข์ระทมกุ้มใจอะไรทั้งหลาย แต่ว่าการดื่มดื่มด้วยความสุขนะครับไอ้คำว่า hedonism ในภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นคำที่งานวิจัยหลายชิ้นพูดกันมาว่าคนที่เขาพึงพอใจกับบรรยากาศของการดื่มเนี่ยมันมีนะครับและคนจนคนในชุมชนที่ผมไปคุยด้วยเขาก็หลายคนที่เขาดื่มเพราะมีความสุข อันที่สองก็การดื่มเป็นความหมายของการช่วยเขาได้ผ่อนคลายจากชีวิตการทำงาน ซึ่งผมคิดซึ่งอาจจะคนดื่มกลุ่มนี้อาจจะไม่อาจจะดื่มยามเย็นหลังพักเหนื่อยหลังเลิกงาน หรือดื่มวันเสาร์อาทิตย์ทำงานหนักมาห้าวันวันเสาร์อาทิตย์ได้หยุดและดื่มก็ได้นะครับดื่มเพื่อการพักผ่อน อันที่สาม เขาดื่มการดื่มช่วยเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้เขาสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับการดื่มทำให้เกิดเครือข่ายความสัมพันธ์ทางสังคม บอกว่าการดื่มทำให้เสียรายได้เยอะทำให้จนคนจำนวนหนึ่งก็จะบอกว่าค่าใช้จ่ายในการดื่มมันไม่ได้มากอย่างที่เราคิดกันยกตัวอย่างพี่คนหนึ่งเลยเขาบอกว่าเขาดื่มวันเสาร์ดื่มวันเสาร์อาทิตย์ดื่มกับเพื่อนสองคน นะดื่มเหล้า เสาร์อาทิตย์ห้าร้อยบาทเนี่ยสองคนหารกันก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนี่คือถือว่าคือเหล้าชุดหนึ่งห้าร้อยบาทสำหรับคนที่ดื่มนี่แปลว่าคนมีรายได้ระดับหนึ่งสำหรับชุมชนนะครับไม่ใช่กินเหล้าขาวไม่ได้กินไม่ได้กินเบียร์ถูกๆเขากินเหล้าเสียชุดหนึ่งห้าร้อยบาทเขากินห้าร้อยบาทหารกันสองคนกินทีละครั้งมันมากขนาดไหนมันไม่ได้มากมายอะไรมันไม่ได้มันไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับแล้วก็บางคนที่ทำงานรายวันก็อาจจะดื่มนิดหน่อยเออแก้เหนื่อยก่อนจะขึ้นนอนดื่มเป๊กนึงอันที่สองก็การดื่มเนี่ยมันไม่ได้ก่ออันตรายอย่างที่หลายคนคิดนะครับที่เราพูดถึงรณรงค์เมาไม่ขับเนี่ยคนที่ผมสัมภาษณ์ส่วนใหญ่เป็นคนในชุมชนมันก็ดื่มอยู่แถวบ้านอยู่ดื่มแถวชุมชนดื่มไปแล้วก็เดินกลับบ้าน ส่วนกลุ่มที่ผมเรียกว่าเป็นคนดื่มหนักก็คือกลุ่มคนที่ดื่มทุกวันแล้วก็ดื่มหนักดื่มจนเมาไม้ด้วยอะไรแบบนี้ซึ่งคนกลุ่มหลังเนี่ยก็จะสัมพันธ์กันนะครับว่าคุณก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะประเภทแอลกอฮอล์ก็จะกลายเป็นคนกลุ่มที่ดื่มเหล้าขาวเออบางครอบครัวที่ผมได้ไปคุยอย่างลึกซึ้งและผมคิดว่า เออการดื่มหนักของเขาและเขารู้สึกว่ามันไม่ได้อันตรายมากเนื่องจากเขาเปรียบเทียบกับการใช้ยาเสพติดนะครับว่าถ้าหากว่าเออคนในละแวกนั้นเพื่อนร่วมวงหลายคนเนี่ยเคยใช้สารเสพติดมาแล้วและเลิกได้แล้วมาดื่มสุราเนี่ยเขารู้สึกว่ายังไงมันดีกว่าตอนผมนำเสนองานวิจัยชิ้นนี้ให้กับชาวบ้านนะครับก็มีชาวบ้านชุมชนอื่นที่ผมไม่ได้ไปสัมภาษณ์เนี่ยก็สะท้อนในแบบเดียวกันเลยว่าเขาเองมีประสบการณ์ตรงว่าเคยเคยใช้ยาเสพติดมาก่อนแล้วพ่อก็บอกว่าให้เลิกด้วยการขังอยู่ในบ้านแล้วดื่มสุราแทนแล้วกันอย่างน้อยกินเหล้ายังดีกว่าไปใช้ยาเสพติดประเภทอื่น แอลกอฮอล์ทุกวันนี้ มักจะถูกโฆษณาว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีแต่โทษร้ายแรงมีแต่โทษไม่มีบวก อันนี้คือผมคิดว่า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีสถานภาพที่คลุมเครือมากกว่านั้น ambivalence ภาษาอังกฤษใช้ว่า ambivalence มีสถานภาพใช้คำว่ามันมีทั้งสองด้านแต่ทุกวันนี้ที่เราโฆษณากันก็คือว่า มันมีแต่ด้านลบด้านโทษเท่านั้นประเด็นก็คือว่าควรจะต้องเลิกอย่าไปแตะต้องมันซึ่งตรงนี้จุดเริ่มต้นจากตรงนี้ครับมันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง โครงการที่เขาทำเรื่องคนต้นแบบที่บอกว่าเออเคยดื่มสุราแล้วเลิก ซึ่งมีคนที่เป็นคนต้นแบบดีมากๆ ลดเลิกแล้วก็ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ อีกคนจำนวนหนึ่งที่เออลดได้แต่พอถึงวันหนึ่งเขากลับไปดื่มน่ะมันกลายเป็นผู้ร้ายเข้าไปทันที มันทำให้เขารู้สึกเขาเป็นผู้ร้ายพอดีเขาไม่ใช่คนต้นแบบที่จะพูดกับใครได้อีกแล้วไอ้แบบนี้ที่ผมรู้สึกว่าพอมันแข็งไปมันกลายเป็นกีดกันคนจำนวนหนึ่งออกไปเลย นะครับ แล้วก็ชุมชนหนึ่งผมให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยคนที่เคยดื่มเยอะ แล้วก็ลดลงมาดื่มขนาดนี้ก็เรียกว่าเป็นต้นแบบได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็นั้นวันนั้นผมไปคุยกันได้คำใหม่มาชาวบ้านเขาบอกว่า คนที่เคยดื่มเยอะแล้วเลิกได้เด็ดขาดเดี๋ยวเรียกเขาคนสมบูรณ์แบบแล้วกัน แต่คนจำนวนมากมันอาจจะไม่สมบูรณ์ขนาดนั้นขอลดลงมาหน่อยแล้วกัน คนที่เขาดื่มน้อย คนที่เขาดื่มดื่มอย่างมีการกำกับเนี่ย ก็คือคนที่พอจะเห็น เห็นโอกาสของของตัวเองเนาะทีนี้มันจะทำยังไงที่ในเชิงเศรษฐกิจสังคมมันต้องเปิดพื้นที่มันอะไรทำให้เขาได้เห็นโอกาสมากขึ้นถ้าเขาไม่เห็นโอกาสมันก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆชีวิตมันคือแค่นี้